สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายเออะเมซอนนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการนี้ครับ สร้างบารมีหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ นี่ครับ รายการนี้เลยฮะ นะครับ อันนี้เป็นรายการ แจกยกลังนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อเงินแจกยกลังนะครับ145ฮะ นี่ฮะ ลายธงชาตินะครับ ลายพรีเมียมเลยนะครับ วันนี้ผมก็เปิดแบ่งปันนะครับ นี่ฮะ เป็นรายการลุ้นซีนเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการที่แถมยกลังมันจะมีทั้งหมด5เหรียญนะครับ มีเนื้อเงินลายธงชาติคือ12นะครับ แล้วก็เป็น13แล้วก็เป็นรายการที่14นะครับ รายการที่14จะเป็นนี่ฮะ3เหรียญนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห แน่นๆครับ แน่นๆเลย นี่นะทุกคน แล้วผมมาเปิดนะครับ รายการลุ้นให้ดูนะครับ นี่ฮะ กล่องเป็นยังไงอะไรยังไง มาดูกันเลยครับ นี่ฮะ นี่นะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ 256 2565 นะครับ นี่สร้างบารมี65 มาดูครับ เหรียญแรก นะครับ เป็นเหรียญ อันปาก้า ซาตินนะหน้ากากทองแดงซาติน นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างสวยครับทุกคน นี่ครับ เหรียญยังแจ่ม สวยมาก งานดี งานพรีเมียมมาก งานละเอียดมากๆครับ นี่ฮะ แต่ละรายการสร้างไม่เยอะนะครับ แต่ละรายการสร้างไม่เยอะนะ ต้องบอกกันไว้ก่อน เปิดแล้วเดี๋ยวเปิดหน้าพาไว้ให้แบบนี้นะครับ ดูกันต่อเลยครับ รีวิวกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ เนื้อสัตตะ นะครับ สัตตะโลหะเลข55ครับ เลข55ครับ นี่ฮะ ชุบ 3K โหยงานอย่างสวยครับทุกคน นี่ครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ รีวิวกันไปเรื่อยๆเลยนะวันนี้ แล้วก็เปิดแบ่งปันซีนเดิมนะครับ ใครอยากแบ่งปันซีนเดิมนะครับ ลุ้นเนื้อเงิน นะครับ2เหรียญนะครับ เนื้อ หน้ากากทองคำ1เหรียญในลังนะครับ แล้วก็ มีอะไรนะมีหน้ากากทองคำ1นะครับเนื้อเงิน2นะครับนวะ2ครับโอ้โหแน่นๆเลยนะครับในลัง นะครับนี่ฮะ โอ้โหดูครับหน้ากากเงินนะ ลงยาน้ำเงินดำนี่ครับ โอ้โหงานเขาสวยจริงๆครับทุกคน สร้างบารมี65หลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ นี่ฮะ วันนี้เรามาแบ่งปันซีนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ลงยาแดง หน้ากากทองทิพย์ครับ เอ้ย อันนี้เป็นทองระฆังทองระฆังทองระฆังนะครับทองระฆัง นี่ครับโอ้โหอย่างสวยครับทุกคน นี่มันลุ้นกันฮะ ใครอยากได้รายการไหนสอบถามเข้ามานะครับแต่ส่วนใหญ่นี่ผมแจกผมเปิดนี่ก่อนเลย รายการเขาเรียกว่าปิดด่วน นะครับรายการปิดด่วนรายการลุ้นซีนเดิมนั่นเองนะครับนี่ฮะ นี่ลงยาแดงฮะ ดูครับ ชนวนลงยาแดงผิวลุ้งนะครับนี่ฮะ ลงยา จีวรนะครับ โอ้โหดูฮะอย่างสวยครับทุกคน อ่ะแล้วนี่ครับรายการพิเศษรายการสุดท้ายเลย นี่ฮะเนื้อเงิน นี่ครับปีนี้ปีเสือเนื้อเงินลายเสือครับลงยาจีวรนะครับลงยาลายเสือหน้าหลัง นะครับนี่ฮะ เลขโค้ดอยู่ด้านหลังนะครับโอ้โหสุดยอด นะครับใครได้ไปผมยินดีด้วยนะครับรายการนี้ อ่ะแล้วก็มีรายการพรีเมียมอีกมากมายนะเดี๋ยวผมจะแปะภาพแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนท่านใดใครสนใจนะครับอยากแบ่งปันบูชานะครับ รายการไหนอะไรยังไงสอบถามทักทายกันเข้ามาได้นะครับกับเพจนายเออะเมซอนนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube แล้วก็ลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ใครสนใจรายการไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมทำคลิปรีวิวสั้นๆเท่านี้พอนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นรายการไหนรายการอะไรนะครับรายละเอียดสอบถามเข้ามาได้นะครับผมทุกรายการทุกช่องทางครับผมคุยกันได้เลยส่วนวันนี้ผมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับนะครับฝากติดตามมาด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้นะครับแล้วเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้นายเออะเมซอนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ